เบลล่าโพสต์เองภาพไฮโซชวิณนั่งเคียงข้างสวยหล่อออร่ามาก เหมาะสมกันมากแต่งเถอะ ถูกจับตามองงานบุญกฐินครั้งล่าสุดปีนี้ไฮโซวินชวิณหวานใจของเบลล่าราณี เขาไปด้วยหรือเปล่านะ จนกระทั่งมีการยืนยันว่าเขาไปด้วยพร้อมหน้าครอบครัวเพื่อนพี่น้องอย่างอบอุ่นและอิ่มบุญสุดๆ ล่าสุดวันที่ 10 พฤศจิกายน 67 สาวเบลล่าโพสต์อินสตาแกรมอัปเดตยอดกฐินล่าสุดณวัดสยามพุทธาธิราชเมืองนาโงย่าประเทศญี่ปุ่น ยอดอัปเดตล่าสุด 5,106,824 บาท 41 สตางค์ ท่ามกลางหลายคนอนุโมทนาบุญสาธุ ชมความสวยความงามของสาวเบลล่าก็สะดุดตาภาพรวมที่เบลล่าและหนุ่มชวิณนั่งข้างกันหวานชื่นสวยหล่อเหมาะกับเป็นคู่บุญจริงๆ